มือซ้ายให้โชคขอเป็นสะพานบุญบอกกล่าวเล่าถึงท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันทุกๆครั้งนะครับ ผมขอเรียนเชิญบริจาคทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อยนะครับตามกำลังศรัทธาของท่านที่ท่านมีอยู่เพื่อร่วมกันสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมให้แล้วเสร็จกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดทุ่งรียังต้องการปัจจัยในการก่อสร้างอีกมากเลยนะครับยังขาดปัจจัยอีกมากเลย อองค์พระสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่เนี่ยสร้างมาหกปีกว่าแล้วนะครับ ยังรอกำลังศรัทธาจากทุกๆท่านอยู่นะครับ ผมมือซ้ายให้โชคจึงขอเรียนเชิญให้ท่านมาร่วมค้ำจุนศาสนาร่วมกันนะครับ ขอผลบุญที่ท่านได้สร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวร่ำรวยเงินทองและโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ
เพราะพระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับนี่เป็นหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรงท่านสามารถสแกนบริจาคได้โดยตรงเข้าวัดตรงๆผลบุญนี้ก็จะถึงท่านตรงๆเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะครับกับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนาครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ผมนำเสนอแนวทางตัวเลขให้ท่านได้พิจารณาท่านก็ให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์และดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่สี่เมษายนหกแปดนะครับเดี๋ยวเราเช็คผลลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่สองเมษายนก่อนนะครับ ลาวพัฒนาลงในช่องมือซ้ายให้โชคเลขเด่นสีแดงครับหนึ่ง แปดหก แล้วก็ สีน้ำเงินตัวประกบครับ ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ด ผลสรุปบนออก หกศูนย์เก้า ล่าง ศูนย์หก เด่น หก มาล่างแล้วก็เป็นตัววิ่งบนนะครับ ส่วนจับคู่มา ศูนย์หก เต็มๆเลยนะครับ ผมให้ตัวตัวเน้น หก แล้วก็ จัดชุดมาเป็น หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด เน้น หกศูนย์ หกสอง หกห้า เข้าตัวเน้นตัวเจาะ หกศูนย์ ล่างเต็มๆเลยนะครับ เต็มๆเลย ยินดีด้วยนะครับ ท่านเข้ามาดูที่ช่องมือซ้ายให้โชคแล้วก็มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับ มีทรัพย์รับโชคแล้วก็บูชาเหรียญพ่อแก่ผมจักเหรียญเด้อพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ผมขอนำเสนอเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้นะครับ รุ่นรับเงินรับทอง ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผม ท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธรรมโม เจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ เหมาะกับทุกสาขาอาชีพจริงๆ เหมาะจริงๆนะครับ ผมเนี่ยบูชาพ่อแก่มา ยี่สิบ กว่าปี ผมรู้ซึ้งถึงพุทธคุณท่านด้านนี้จริงๆนะครับ หากท่านสนใจก็เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ทักมาหาผมนะครับ ทักมาหาผม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆนะฮะ เหลือน้อยมากๆ ไม่ได้เก็บเงินปลายทาง ท่านต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อน ส่งสลิปการโอนแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรในการจัดส่งเหรียญมาให้ผมนะครับ จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย เหรียญเนี่ยถึงมือท่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และผมก็จะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขนะครับ ทั้งฮานอย ลาวพัฒนา และก็หวยไทยเนี่ยให้ สี่สิบห้า วันเต็มๆเลยนะครับ หากท่านสนใจก็ทักมาด่วนตามเบอร์นี้นะครับ ตามเบอร์นี้ตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆเลยนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน หกแปด ครับ เลขเด่นฮะ ตัวหนังสือสีแดง หกแปดหนึ่ง มาครับ ยังไงก็มา ผมมั่นใจว่า สามตัวเนี่ยไม่บนก็ล่าง อย่างน้อยตัวถึงสองตัวครับ เด่น หกแปดหนึ่ง จัดชุดกันเหนียวนะครับ จัดชุดกันเหนียวเป็น หกแปด หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สีน้ำเงินครับ เลขประกบ ศูนย์สี่ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์สี่ห้าเจ็ดเก้า เอามาประกบกับสีแดงครับ สีแดงเลขเด่น หกแปดหนึ่ง ประกบกับสีน้ำเงิน ศูนย์สี่ห้าเจ็ดเก้า จัดออกมาเป็นชุด สองตัวบน สองตัวล่าง เน้นๆ น้อยชุดแบบนี้นะครับ เด่นหกนะครับ เด่นหกก็จะได้ หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์หกสี่หกห้าหกเจ็ดหกเก้าเน้นหก สี่เน้นหก ห้าเน้นหก เจ็ด เด่นแปดนะครับเด่นแปดนะครับ เด่นแปดก็จะได้ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าเน้นแปด สี่เน้นแปด ห้า เน้นแปด เจ็ด เด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งก็จะได้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เน้น หนึ่งสี่ เน้นหนึ่งห้าเน้นหนึ่งเจ็ด สามตัวสองชุดนะครับสามตัวสองชุด สาม หกห้า และ สอง หนึ่งเจ็ด ลองพิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมในวันนี้โดนใจท่านหรือเปล่าถูกใจท่านไหมครับถ้าดูแนวโน้มแล้วว่าตัวเลขจะมาทำให้ท่านมีทรัพย์รับโชคก็เอาไปใช้งานนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่มั่นใจก็มองข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมกันเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับผมมั่นใจว่าดีแล้วเด่นแล้วชัวร์แล้วก็นำเสนอให้ท่านได้ดูอีกทีเท่านั้นเองผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรผมคาดการณ์ด้วยสูตรด้วยสถิติเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคด้วยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ